หลังจากที่เราได้รู้จักกังหันลม และวิธีการคำนวณในการสร้างกังหันลมแล้ว ต่อไปเราจะมาเริ่มสร้างกังหันลมกันนะครับ กังหันลมที่เราจะสร้างต่อไปนี้เป็นกังหันลมแนวแกนตั้ง เนื่องจากกังหันลมแนวแกนตั้งสามารถดึงเอาพลังงานลมมาใช้ได้ดีเหมือนกัน ในการทำงานสามารถรับแรงลมได้ทุกทิศทาง และสามารถใช้งานได้ดีในที่แคบ อย่างเช่นซอกตึกหรือบนอาคารสูงๆ และยังนำมาทำเป็นสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนได้อีกด้วย เนื่องจากสามารถทำงานได้แม้อยู่ในห้อง โดยการจำลองแรงลมจากเครื่องเป่าลม แค่นี้กังหันลมก็สามารถทำงานได้แล้วครับ งั้นเรามาเริ่มสร้างกังหันลมกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนที่ 1 เมื่อเราเลือกชนิดกังหันลมได้แล้ว เราจะทำการออกแบบใบพัดโดยใช้โปรแกรม AutoCAD ต่อไปเราจะมาคำนวณหาขนาดความกว้างของกังหันลมกันนะครับ โดยเราจะทำการสร้างโมเดลกังหันลมขนาด 250 วัตต์ ที่ความเร็วสูงสุด 9.5 เมตร per sec จากสูตร P เท่ากับ1ส่วน2 โร AV กำลัง 3 คูณด้วย CP เราจะหารัศมีของกังหันลม โดยการแทนค่าลงไปในสมการ โดยจะกำหนดให้ค่า CP ที่ต่ำสุดเท่ากับ 0.32 ซึ่งได้มาจากการทดสอบในห้องอุโมงค์ลมที่ประเทศอังกฤษ และกำหนดค่าโรความหนาแน่นของอากาศเท่ากับ 1.225 เมื่อแทนค่าลงในสมการ เราจะได้รัศมีของกังหันลมเท่ากับ 0.72 เมตร เมื่อเราได้ขนาดของกังหันลมแล้ว เรามาเริ่มสร้างกังหันลมเลยดีกว่าครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างกังหันลม 1. เหล็กรูขนาดความยาว 30 เซน 6 เส้น เหล็กฉากสำหรับยึดใบพัด 3. ท่อ PVC ขนาด 4 นิ้ว และ 4. ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้ว ความยาว 1 เมตร จำนวน 3 เส้น ต่อไปเราจะมาเริ่มสร้างโมเดลกังหันลมกันเลยนะครับ โดยขั้นตอนที่ 1 เราจะนำเหล็กรูมายึดกับโครงเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โดยที่เราจะใช้เหล็กรูที่มีขนาดความยาว 30 เซนติเมตร เพื่อให้ได้ขนาดของแขนเท่ากับ 60 เซนติเมตร เมื่อบวกกับขนาดของใบพัดและโครงของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้ว เราจะได้ขนาดของรัศมีการกวาดใบพัดเท่ากับค่าที่เราคำนวณได้พอดี
stator นะครับแล้วก็ขดลวดจะอยู่กับที่ตัวที่เราจะหมุนก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำ ชิ้นส่วนประกอบเป็นใบพัดเนี่ยประกบเข้ากับตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้แรงลมเนี่ยมาหมุนตัวนี้
งั้นเรามาเริ่มสร้างกังหันลมกันเลยดีกว่าครับ
ที่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการประกอบแขนใบพัด 1. นำเหล็กแบน 2. เหล็กฉาก 3. น็อตตัวผู้ และน็อตตัวเมียนะครับ ประกอบให้เข้ากันนะครับ อันนี้ 6 อันนะครับผม
ต่อไปนะครับเราก็จะนำแขนใบพัดที่เราประกอบเหล็กฉากไปแล้ว มายึดติดกับโรเตอร์ เพื่อเป็นตัวรับแรงลมนะครับผมเมื่อลมพัดให้โรเตอร์แม่เหล็กหมุนตัดผ่านขดลวด ก็จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ โดยเราจะใช้ สว่านนะครับผม เจาะ เพื่อยึดนี้ติดเข้าไปนะครับ ทั้ง 6 อันเลยครับผม เราก็จะยึดโดยการใช้น็อตนะครับผมยึด2ตัวนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะทำแบบนี้ให้ครบ6ด้านนะครับผมเพื่อที่จะนำใบพัดมายึด กับตรงปลายครับผม
ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการทำใบพัดนะครับ ก็เราจะใช้ ความยาวของใบพัด50 เซนนะครับ ของในแต่ละใบนะครับ
โดยอย่างนำท่อ
โดยนำท่อ PVC ขนาด4 นิ้วนะครับ
ยาว1 เมตร
ครับยาว1 เมตรก็แบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งแล้วก็จะผ่าเป็น2ส่วนนะครับเป็นใบพัด ครับนี่ก็ตัดครึ่งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะผ่าให้เป็น2ส่วนครับเพื่อจะไปทำใบพัดต่อไปครับ
นี่นะครับนี่คือการตัดผ่าแบ่งครึ่ง ให้ได้ใบพัดนะครับ
ครับ อันนี้คือผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำแบบนี้ครับ 6 ชิ้นครับ
ไปนะครับผมหลังจากที่เราได้ใบพัดมาแล้วนะครับผมเราก็จะนำใบพัดมายึดติดกับแขนนะครับผมโดยการวัดแบ่งครึ่งใบพัดนะครับผม แล้วก็เจาะรูนะครับผมยึดกับแขนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอครับผมโมเดลกังหันลมแนวแกนตั้งจากเครื่องซักผ้าครับผมจากมอเตอร์เครื่องซักผ้าครับผมสวัสดีครับผมนายสันทัศน์สิงห์ชัยครับ
สวัสดีครับ ผมนายมกรากาจารีครับผม
ผมวัชกรกวนชมพูครับ
ผมณัฐพงษ์ยอดเงินครับ ผู้ถ่ายพัฒนศักดิ์ทิพรัตน์นะครับ
ขั้นตอนการทดลองของพลังงานลมของเรานะครับ คือเราจะใช้ blower เพื่อ ปั่นกระแส แล้วก็เราจะดูจาก output ว่าได้เท่าไหร่ครับ ทดลองเลยพี่
นิ่งไว้ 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 นิ่งไว้หน่อย 9 2 3 วิ 9 8
จากการทดลองพบว่าพลังงานที่ได้จากกังหันลมยังจะไม่สามารถใช้งานได้ทันที เนื่องจากเราใช้ลมมาเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งมีความไม่แน่นอนอยู่ จึงเป็นไปตามสมการ N เท่ากับ 120 F ส่วน P เมื่อลมแรงรอบที่ได้ก็จะมาก และเมื่อลมเบารอบที่ได้ก็จะน้อย ทำให้ความถี่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การใช้งานเราจะต้องนำพลังงานที่ได้มาชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วใช้อินเวอร์เตอร์ในการแปลงกลับมาใช้งานอีกที สรุปผลการทดลอง กังหันลมสามารถเริ่มทำงานได้ที่ความเร็วลม 2.5 เมตร per sec แต่ยังไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ กังหันลมสามารถเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าได้ที่ความเร็วลม 5 เมตร per sec แรงดันไฟฟ้าที่ได้ 5 โวลต์ กระแสไฟฟ้า 0.01 มิลลิแอมป์ที่ความเร็วรอบ 90 รอบ กังหันลมทำงานได้คงที่ที่ความเร็วลม 7 เมตร per sec แรงดันไฟฟ้าที่ได้ 14 โวลต์ กระแสไฟฟ้า 0.7 จำนวนรอบ 400 รอบ และกังหันลมสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด 9.5 เมตร per sec ที่แรงดันไฟฟ้า 24 โวลต์ กระแสไฟฟ้า 1.2 แอมป์ ที่ความเร็วรอบ 650 รอบ
กลุ่มพลังงานลมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับ